อ่าขอนิดเดียวขอนิดเดียวนะฮะ
สี่เสือ
เสีย
เสือรุ่นแรกสำหรับสี่เสือ
เสือรุ่นแรกหลวงปู่พระมหาศิลาที่ผมศรัทธา
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอมอบให้พี่เวียก่อนให้พี่เวียก่อน
เอาพี่ไปก่อน
อ่าพี่เวียครับ
ครับผม
พี่เป้สิบแปด
อ่าคุณอารักษ์ครับ
ครับผม
คุณมาริโอ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อ่าและเสือดำ
มาไม่ใช่
ครับ
เสือดำครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอ้
ขอบคุณครับ
ผมของี้พี่ๆน้องๆทุกคน
ขอบคุณครับ
ผมจะมอบอันนี้ผมขอจากคุณอ่าคุณใบหยก
ครับ
คุณบุ้งใบหยกมาขอมามอบให้นักแสดงเรื่องเสือเป็นเอาฤกษ์เอาชัยนะครับคนละองค์เนาะ
ครับครับ โอ้ดีใจครับ
แล้วก็ผมจะขอองค์เนี้ยผมจะเอาไปประมูล
ครับ
แล้วก็เอาเงินทั้งหมดจากการประมูลถือว่าหนังเรื่องเสือทำบุญกับหลวงปู่พระมหาศิลาร่วมกันเอาเงินทั้งหมดไปสร้างวัดทั้งหมดเลยโดยเพจของประมูลเองแล้วเดี๋ยวโอนเข้าที่วัดโดยตรงเลยเอาเอามือพนมขึ้นมาแล้วก็ระลึกถึงนะครับว่าทุกคนได้ได้เสือแบบไหนเนาะเสือของพี่เป้อารักษ์เสือของพี่เวียศุกลวัฒน์เสือของพี่มาริโอเมาเลอร์แล้วก็เสือของพี่โตโน่ภาคินนะครับจะไปทำบุญสร้างวัดเพื่อดำรงพุทธศาสนานะครับให้อยู่ต่อไปร้อยปีพันปีครับขอให้หนังเรื่องเสือทำรายได้นะครับทะลุอย่างที่พี่โขมตั้งใจนะครับเฮงเฮงเฮงครับ
อ๋อ ได้ ครับ ส
สาธุครับสา
สาธุ
า
ธุ
ครับ
ธุครับ
สาธุ
อธิษฐานแล้วนะแต่ละคนได้เนื้ออะไร
สาธุครับ พี่ยุงถ้าถ้า
เนื้อไม่เหมือนกันนะพี่
ถ้าได้สร้างวัดแล้วอย่าลืมมาชวนพวกเรานะเออเผื่อเผื่อพวกเราได้ไป
เนื้อไม่เหมือนกัน จริงเปล่า จริงเปล่าน้อง
ใช่ใช่ใช่เผื่อ
จริงๆแล้วดิวคิวคุณอารักษ์ไว้แล้ววันที่สอง
เนี่ยเนื้ออะไร นะเขียนอยู่ที่กล่อง
หลวงพ่อคนที่สามไม่ได้
โอ้ยผมได้เนื้อสำริดโบราณสนิมเขียว
เขามีกฐินวันที่สาม
สังฆวาน
อ่า
ของของพี่ของ
สังฆวานรผสมมา
หุยใครได้สังฆวานรตะปูสังฆวานรเป็นเอ่อเป็นตะปู
ศิลามณี บาเดอร์
วัดระฆังอ่ะ
สำริด
สำริดโบราณ
เป็นเป็นเป็น
โบราณสนิมเขียว
สนิมเขียว
เขาเรียกเป็นมวลสาร
เฮ้ยของเอง
มา
ศักดิ์สิทธิ์
เป็นเงินเหรอ
วินเทจ
โอ้
เมื่อก่อนไม่มีเหล็ก
บอบอ
โอ้อะไรอ่ะ
เขาจะใส่ใช้สังฆ
ศิลามณี
โอ
วานรเนี่ยเอาไปทำโบส้ถ์
เฮ้ย ซื้อหลวงปู่เลย
พี่เวียได้
ฮะ
หลวงปู่ศิลา
ได้เสือนะครับเนื้อสังฆวานรเนื้อศักดิ์สิทธิ์ นะครับพี่โน่ได้เนื้อ
อืม สนิมเอ้ยสำริดโบราณสนิมเขียวครับ
เนื้อสำริดโบราณสนิมเขียวเป็นองค์สีดำๆป่ะ
ครับ ใช่น่าจะใช่นะนี่ครับ
ดำมาเลยนี่ฮะของพี่โน่นี่เสือดำเลย สำริดโบราณสนิมเขียวโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้คุณแบบนี้นะครับตามดวงของคุณแล้วองค์นี้ผมขอไปประมูลเนาะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ ได้เลยครับ
ครับ
นะครับ
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
ถวายหลวงปู่นะครับโอเคของพี่โอ้เนื้ออะไรฮะพี่โอ้
ได้เลยครับ
เนื้อศิลามณีครับ
เฮ้ย
หลวงปู่ศิลาครับ
เนื้อหลวงปู่ศิลาเลยเหรอศิลามณีขออนุญาตนะครับอันนี้ผมไม่ได้มาขายอะไรนะเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้สร้างเนาะผมแค่อยากจะขอ
ครับผม
เอาเสือรุ่นแรกมาให้สี่เสือ
ชื่อเสียงของน้องๆเนาะ
ครับ
เอาไปช่วยหลวงปู่สร้างวัดนะครับ
ขอให้ได้ทำบุญเยอะๆพี่ชาย
ได้เลยครับของพี่โอได้เนื้อศิลามณี
ศิลามณีครับ
เป็นเนื้อที่เราเชื่อว่าเป็นมหามหานิยมเมตตามหานิยมและคุณอารักษ์ได้เนื้อ
พี่ยุง พี่ยุงพี่ยุง
เนื้อทองแดง
พิงโก
ทองแดง นอกชุบพิงโกพ่นทรายขัดเงาครับ
อื
โอ้โห
ม ตรงกับเขาเลยเพราะอะไรรู้ว่าอันนี้เป็นเนื้อ
สวยมากเนื้อสวยมาก
เนื้อสำหรับผู้ชายเจ้าชู้เฮ้ยไม่เราเล่นเราเล่น
ต้องกับเสือใบต้องกับเสือใบ
เออเสือใบเสือใบเสือใบ
ไม่ใช่ตรงกับผม
ต้องกับผม
เป็นเนื้อมหาเสน่ห์
มีปัญหาทางบ้านนะ
คุณโอ้กับคุณ
แคล้วคลาดตรงกับผมเลยผมแคล้วคลาด
มันคงไม่ใช่ของคุณมหาเสน่ห์
อ้าวเหรอ เอาเหรอเอา
ข้างล่างนี่อุด
ไหนรีบแคล้วคลาดเลยนะ
ข้างล่างนี่อุดอะไรครับพี่
อะไรฮะ
ข้างล่างอุดอะไร
อุดมวลสารก็จากหลวงปู่ศิลา
อ๋อ
เดี๋ยวผมขออนุญาตส่ง
นี่ครับ
ได้ได้ครับ
ไปให้
ครับพี่
ได้เลยครับ
ไปให้
เบอร์สิบห้า
พี่ๆน้องๆทุกคนนะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ได้เลยครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
จ้า
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากนะน้องๆทุกคน
ครับครับ
ผมครับ
บ๊ายบายพี่ยูสวัสดีครับจ้าสวัสดีครับจ้าครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณจากใจครับขอบคุณน้องเป้อารักษ์ขอบคุณโตโน่ภาคินขอบคุณพี่เวียสุกลวัฒน์และขอบคุณน้องมาริโอเมาเลอร์นะครับที่มาร่วมนะครับอนุโมทนาบุญผมมอบวัตถุมงคลเสือทั้งสี่ตัวนี้ให้พวกเขานะครับและพวกเขาก็อธิษฐานจิตและขอมอบกลับมาให้โปรดิวเซอร์ยุงนะครับเพื่อนำวัตถุมงคลที่เขาเป็นเจ้าของนี้นำไปประมูลนะครับให้ลูกเพจได้ร่วมบุญกันและนำรายได้ทั้งหมดนะครับให้ผมนำไปถวายหลวงปู่พระมหาศิลาในการร่วมสร้างวัดให้หลวงปู่ทั้งหมดครับและฤกษ์นะครับในการประมูลในครั้งนี้นะครับผมจะไปที่บ้านน้องบุ้งใบหยกในวันที่สามสิบตุลาคมนี้นะครับและจะมีการไลฟ์สดประมูลสองทุ่มตรงเป็นต้นไปเอาเป็นว่าคืนวันที่สามสิบตุลาคมนี้มาประมูลเสือสี่ตนนี้เพื่อนำปัจจัยไปถวายร่วมสร้างวัดกันนะครับเจอกันสามสิบตุลาคมนี้ครับ